ทุกท่านนะครับเรียนพี่น้องประชาชนที่รักเคารพครับ วันนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยครับภายใต้การนำของท่านประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ความจริงก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับก่อนที่ท่านสสประดมชัยบุญช่วยเหลือจะได้อภิปรายเนี่ย ทางกรรมการยุทธศาสตร์ก็ติดตามและเกาะติดเรื่องนี้และหลังจากนั้นครับท่านสสประเดิมชัยก็อภิปรายในสภาก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่เราจะต้องติดตามและก็จับตาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงแรกนี้ครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านประเดิมชัยก่อนครับว่ารายละเอียดเนื้อหาที่ได้นำเรียนต่อพี่น้องประชาชนทั้งการอภิปรายในสภาและประเด็นที่ต้องติดตามต่อจากนี้ไปคืออะไรบ้างครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานยุทธศาสตร์แล้วก็ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในส่วนของนะครับการติดตามการทำงานของสปสช.นะครับ ซึ่งได้ให้บริการ ในเรื่องการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับใน คลินิกอบอุ่นนะครับที่ วิวัฒนาการมาจากโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเดิมเนี่ยนะครับ จากการให้บริการของสปสช.นะครับงบประมาณก็มี การพัฒนาเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี 63 และปี 64 นะครับขึ้นไปถึง 140,000 กว่าล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งในจำนวน 140,000 กว่าล้านบาทเศษนะครับผมเองก็ได้มีการติดตามนะครับหลังจากที่ทางทีมยุทธศาสตร์ได้รับข้อมูลมานะครับแล้วก็มอบหมายให้ผมได้เข้าไปติดตามข้อมูลนะครับ จากการเจาะเชิงลึกข้อมูลนะครับก็พบว่านะครับ ในส่วนของการดำเนินการในส่วนของคลินิกอบอุ่นนะครับในกรุงเทพมหานครซึ่งนะครับมีอยู่ประมาณ 200 คลินิกด้วยกันนะครับ ใน 200 คลินิกนะครับเมื่อเบื้องต้นที่นะครับผมได้ไปตรวจสอบแล้วก็ได้ข้อมูลมาเนี่ยครับก็พบถึงการทุจริตนะครับในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ โดยนะครับทำเอกสารอันเป็นเท็จแล้วก็ไปเบิกจ่ายงบประมาณนะครับโดยที่ไม่ได้มีการให้บริการกับพี่น้องประชาชนจริงนะครับก็คือในเรื่องของ กลุ่มโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรคเมตาบอลิกหรือว่าโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับ พวกไขมันนะครับซึ่งนะครับกระบวนการเนี่ยก็จะต้องให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องการเจาะเลือดนะครับแล้วก็นำเอาผลเลือดนะครับไปตรวจที่แลบนะครับแล้วก็จะ นำมาวิเคราะห์ว่านะครับมีความเสี่ยงเป็นโรคดังกล่าวหรือไม่นะครับ ซึ่งในข้อเท็จจริงนะครับก็พบว่านะครับไม่ได้มีการนำเอาผลเลือดของนะครับผู้ใช้บริการนะครับที่เป็น สมาชิกในคลินิกนะครับในจำนวน 18 คลินิกนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่บนจอเนี่ยนะครับก็จะมีรายชื่อคลินิกต่างๆเนี่ยนะครับจำนวน 18 คลินิกในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีการนำเอาผลเลือดจริงนะครับไป ไปตรวจนะครับแล้วก็นำเอานะครับข้อมูลเนี่ยนะครับมาเบิกจ่ายงบประมาณนะครับซึ่งในการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับ ในปี 2562 นะครับงบประมาณปี 2562 เนี่ยนะครับ ตรวจพบว่ามีการ เบิกจ่ายโดยที่ไม่ได้มีการดำเนินการจริงนะครับ จำนวนเงินถึง 74 ล้านบาทนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับทางสปสช.เองก็ได้มีการเรียกคืนนะครับแล้วก็ได้มีการยกเลิกนะครับการทำสัญญากับ คลินิกทั้ง 18 คลินิกนะครับที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับนี้ผมอยากจะให้ท่านดูสไลด์ต่อไปนะครับว่า ในจำนวน 18 คลินิกที่ปรากฏว่าปี 62 ตรวจพบนะครับว่ามีการ เบิกเงินโดยที่ไม่ได้มีการให้บริการจริง 74 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ทั้งก่อนหน้าและย้อนหลังเนี่ยนะครับ วงเงิน 18 คลินิกเนี่ยนะครับใช้จ่ายเงินงบประมาณนะครับมีการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นอย่างไรนะครับขอสไลด์ที่2นะครับ จะเห็นว่านะครับในส่วนของ 18 คลินิกนะครับที่เบิกจ่ายงบประมาณไปนะครับ10 ปีนะครับ ย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี 54 นะครับจนถึงปี 63 นะครับจะเห็นว่านะครับ เบิกงบประมาณในเรื่องของการให้บริการนะครับไปถึง 2,913 ล้านบาทอันนี้เพียงแค่ 18 คลินิกนะครับ ที่อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อตอนต้นก็คือว่าในกทมเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 200 คลินิกนะฮะ18 คลินิกเนี่ยเบิกไปถึงนะครับ 2,913 ล้านบาท ซึ่งใน 2,913 ล้านบาทเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเมื่อตอนต้นก็คือว่าได้มีการตรวจแล้วก็เรียกเงินคืนเพียงแค่ปีงบประมาณ 2562 เพียงปีเดียว 74 ล้านบาทนะครับแต่นะครับในปี 55 56 57 58 59 60 61 นะครับยังไม่ได้มีการตรวจ นะครับแล้วก็งบประมาณปี 63 ก็ยังไม่ได้มีการตรวจนะครับแต่นะครับในเรื่องของสถิตินะครับตัวเลขนะครับอย่างหน้าที่1เนี่ยจะเห็นว่ามีการเบิกจ่ายงบประมาณในลักษณะที่นะครับตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับ ผมได้เรียกร้องนะครับในการประชุมสภาในงบประมาณวาระที่ 2 3นะครับเมื่อนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพื่อที่จะได้เร่งให้ทางสปสช.กทมเนี่ยครับได้หรือว่าสปสช.ใหญ่เนี่ยครับได้เร่งในการที่จะได้ดูนะครับและเรียกเงินงบประมาณที่มีการเบิกจ่ายอันเป็นเท็จนะครับกลับคืนมาให้กับนะครับพี่น้องประชาชนหรือประเทศชาตินะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างมากนะครับนี้ขออนุญาตให้ดูสไลด์ถัดไปอีกสไลด์นะครับนี่คือกลุ่มนะครับคลินิกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีการเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร คลินิกกลุ่มนี้เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่นะครับในกลุ่ม 18 คลินิกแรกที่มีการเบิกจ่ายงบประมาณไปนะครับและรวมทั้งนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่ม 63 คลินิกที่สปสช.ได้ออกมาแถลงว่ามีการตรวจพบนะครับแล้วก็ได้มีการยกเลิกเป็นคู่สัญญากับสปสช.นะครับ ซึ่งในขณะนี้เดี๋ยวในรายละเอียดทางท่านประธานยุทธศาสตร์ก็คงจะได้นำเรียนแจ้งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปนะครับว่า ผลจากการยกเลิก 63 คลินิกนะครับที่ยังนะครับ ไม่ได้นะครับตกผลึกในเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างไรแต่กลุ่มนี้นะครับยังไม่ถูกเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบเลยเพราะว่านะครับมีอดีตผู้บริหารของสปสช.รวมทั้งอดีตนะครับผู้บริหารของนะครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพ แห่งชาตินะครับเขตนะครับเขตแถวภาคกลางนะครับเป็นกรรมการ หรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในบริษัทกลุ่มนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับกลุ่มนี้นะครับขยายเครือข่ายนะครับค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้นะครับมีเป็น100 สาขาแล้วนะครับเป็น100 สาขาขยายเข้ามาในกทมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ10 กว่าสาขาแล้วนะครับที่เขาขยายเข้ามานะครับเพราะว่ามีอดีตผู้บริหารของสปสช.เข้าไปนะครับเป็นประธาน เจ้าที่ผู้บริหารแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับในส่วนของกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนตรงนี้นะครับคนกลุ่มที่เข้ามาเป็นผู้บริหารเนี่ยครับย่อมรู้ถึงเรื่องของกลไกการทำงานของสปสช.เป็นอย่างดีนะครับถึงจะเห็นความเติบโตของกลุ่มนี้และรวมทั้งเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าในแต่ละปีนะครับเบิกนะฮะ30-40 ล้าน30-40 ล้านแต่ในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มที่เขาให้บริการนะครับในตัวเลข ของจำนวนสมาชิกที่เป็นนะครับผู้ใช้สิทธิ์ในแต่ละคลินิกนะครับเขาก็จะเบิกนะครับได้ปีหนึ่งประมาณ10 กว่าล้านนะครับแต่กลุ่มพวกนี้นะครับจะเบิกปีหนึ่งประมาณ 30-40 ล้านขึ้นไปทั้งนั้น นะฮะงั้นตรงนี้นะครับมันเป็นความผิดสังเกตซึ่งผมเองนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่านะครับผมได้นำเรื่องเข้านะครับสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการปปช.นะครับเพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องนะครับเพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าสิ่งที่มีกระบวนการในการทุจริตในส่วนของสปสช.นะครับซึ่งงบประมาณแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับจะต้องหาความจริงให้ปรากฏแล้วก็จะต้องปกป้องนะครับเงินภาษีของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนะครับในโอกาสต่อไปนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนถึงนะครับเรื่องของกระบวนการในเรื่องการทุจริตใน 18 คลินิกแล้วก็นะครับส่วนที่นะครับมีคลินิกที่ต้องสงสัยว่านะครับทำไมยังไม่ได้รับการตรวจสอบในขณะนี้นะครับและรวมทั้งนะครับในส่วนของบริษัท ที่ ให้นะครับเอกสารที่เป็นผลแลบปลอมเนี่ยนะครับทางสปสช.เองก็ไม่เคยออกมาพูดถึงแนวทางที่ชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรกับบริษัทแลบที่นะครับ เขียนนะครับหรือว่านำเสนอผลแลบปลอมให้กับกลุ่มคลินิกต่างๆนำเอาไปเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนของนะครับโครงการนะครับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
กลับมาเชิญคุณหญิงครับ
ค่ะ ขออนุญาต ต่อจากเสริมต่อจากท่านสส.พเดิมชัยนะคะ คือเราได้ติดตามในเรื่องของโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย มาเป็นระยะเวลา หลายเดือนแล้วนะคะ เริ่มจากการที่เราเห็นถึง ระบบบริหารจัดการ ที่ผิดเพี้ยนแล้วก็ไม่เข้าใจผู้บริหารเนี่ยนะคะหรือว่าผู้นำรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าใจหลักการของโครงการประกันสุขภาพหรือ30 บาทรักษาทุกโรค เราเห็นการเปลี่ยนแปลง ที่เราเฝ้าดูด้วยความหนักใจว่าจะทำให้คุณภาพการรักษาพยาบาลเนี่ย แย่ลง ทั้งที่ใช้งบประมาณมากขึ้น ในวันที่เริ่มต้นโครงการ ดิฉันได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็คือนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยให้รับผิดชอบดำเนินโครงการ เราเริ่มต้นกันที่ประมาณ 1,300 บาทต่อหัวนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นไปสู่การสร้างสุขภาพไม่ใช่การรักษา ฟรีกันอย่างเดียวนะคะคือให้โอกาสทุกคนได้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพอย่างทัดเทียมและทั่วถึงขณะเดียวกันก็มุ่งสร้างสุขภาพ การจัดสรรงบประมาณเราจะกระจายตรงลงไปที่โรงพยาบาล เพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นผู้จัดการสุขภาพ ของประชาชนที่รับผิดชอบ ซึ่งแน่นอนเมื่อเหมารายหัวให้แต่ละโรงพยาบาล แต่ละโรงพยาบาลมีหน้าที่ทำให้คนแข็งแรง ไม่ได้ทำให้คนป่วยมากขึ้น นะคะงบประมาณจึงจะเพียงพอ แต่การจัดงบประมาณในห้วงหลังนั้นเนี่ย กับตาลปัตรตีลังกากับหัวกับหาง กลายเป็นมาโตอยู่ที่ส่วนกลางส่วนกลางจัดการทุกอย่าง นะคะมีอำนาจเยอะแยะไปหมดอำนาจและกระจายเงินงบประมาณลงไปที่ โรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลในเครือของโรงพยาบาล จึงเปิดช่องให้มีการทุจริตเกิดขึ้น เราก็เฝ้าดูทั้งความห่วงใยนะคะว่า เงินงบประมาณได้ใช้มากขึ้นอย่างมโหฬารจากเดิมเนี่ยเราใช้ที่ 1,300 ปัจจุบันเนี่ยเกือบ 4,000 แล้วนะคะ 3,600 3,700 แล้วนะคะต่อหัว ซึ่งในการศึกษาเมื่อครั้งที่ นายกทักษิณในรัฐบาลนายกทักษิณนั้นเนี่ยเราได้คำนวณว่าสูงสุดที่จะใช้และเพื่อให้ cover ค่าใช้จ่ายได้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณหัวละ 2,500 บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยงบประมาณใช้เกินไปมากนะคะ ถึงปีละ 140,000 ล้านแต่คุณภาพการรักษาพยาบาลกลับลดลง ผู้ให้บริการก็คือโรงพยาบาลหมอและพยาบาลก็ไม่ได้มีความสุขอะไรผู้รับบริการก็ได้รับคุณภาพที่ลดลง วันนี้เราพบปัญหาการทุจริต หลาย หลาย หลายเรื่องนะคะ จากส่วนกลาง และ หนึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยที่เราเปิดเผยเนี่ยและเปิดเผยในขณะนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหลายเรื่องที่เราจะมีการเปิดเผยเรื่องของการทุจริตและการด้อยประสิทธิภาพการบริหารจัดการของโครงการประกันสุขภาพเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจเนื่องจากว่ามันมีความซับซ้อนเราก็จะค่อยๆพูดทีละเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของคลินิกนะคะ ชุมชนนะคะ ซึ่งคลินิกชุมชนเนี่ยมันก็เกิดมาจาก คลินิกที่แต่ก่อนเนี่ยในสมัยที่พวกเราทำเราเรียกคลินิกใกล้บ้านใกล้ใจคือต้องการให้มีสถานพยาบาลปฐมภูมิดูแลประชาชน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพให้ประชาชนแข็งแรงแล้วก็มีการออกเดินเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่า ในห้วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ 7-8 ปีเนี่ยมันมีการทุจริตกันอย่างโมโหฬารตัวอย่างที่เรานำมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างในกรุงเทพมหานคร เราจะมีตัวอย่างต่อไปเราจะมีการเปิดทุจริตต่อไปนะคะ เราเห็นว่าเราได้พบว่าในห้วงไม่กี่ปีมาเนี่ย คลินิกนะคะเหล่านี้เนี่ยได้ใช้งบประมาณไปถึง 2,900 ล้านบาทนะคะ ซึ่งหน่วยบริการเหล่านี้ถ้าจะ grouping เนี่ย จะเห็นว่าเงิน 2,900 ล้านบาทเนี่ยลงไปอยู่ในคลินิก ที่อยู่ใน เจ้าของหรือเครือข่ายแค่3กลุ่มเท่านั้น การทุจริตเริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกคลินิกให้เข้าสู่โครงการ โดยมีการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร อดีตผู้บริหารนะคะของสปสช.และคลินิกเอกชน จะเห็นว่ามีการล็อกสเปคนะคะจะเรียกล็อกสเปคหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่ แต่คลินิกที่จะเข้าร่วมเนี่ยอยู่ในแค่3กลุ่มนี้ ทั้งที่มีคลินิกที่พร้อมที่จะดำเนินการเนี่ยมากมาย นะคะแต่ว่าไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าไป คลินิกใน3กลุ่มนี้ก็ทำรายได้นะคะก็คือเอาเงินหลวงเนี่ยมาเป็นค่าดูแลปฐมภูมิเนี่ย สูงถึง 2,900 ล้านบาทในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีนะคะ ซึ่ง วันนี้ ท่านสส.พเดิมชัยซึ่งได้รับมอบหมายจากพรรคให้ทำหน้าที่ติดตามในเรื่องนี้ก็ได้ทำตัวเลขแล้วก็ชี้แจงให้ท่านได้ทราบแล้วว่าเกิดปัญหาอะไรนะคะสิ่งที่จะพูดวันนี้ก็จะเป็น2ก้อนก้อนหนึ่งก็คือเรื่องของขบวนการทุจริต ซึ่ง ขบวนการทุจริตนี้ถึงแม้ว่าจะปิดคลินิกไปแล้ว18แห่งแล้วก็ปิดเมื่อวันก่อนเนี่ยอีก63แห่งเนี่ยนะคะ แต่เราพบว่า มันเริ่มกันตั้งแต่ขบวนการคัดเลือกการทุจริตเริ่มแต่ขบวนการการคัดเลือกคลินิกที่จะเข้ามาสู่โครงการ ไปจนถึงว่าเมื่อสส.พเดิมชัยได้แฉทุจริตแล้วเนี่ยการตรวจสอบทุจริตก็ยังไม่ได้คืบหน้านะคะยังไม่ได้มีการตรวจสอบรวมไปถึงแลบนะคะที่เอาซอร์สไปก็อ้างว่าไม่ได้เป็นคู่สัญญากับสปสช.โดยตรงทั้งที่เงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันสูญเสียไปกับเรื่องทุจริตและผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือ คลินิกและก็แลบเหล่านี้ แต่ปัจนี้เนี่ย การดำเนินการก็ยังไม่คืบหน้าแล้วก็ยังพ่วงเอาไปบางคลินิกที่เขาไม่ได้ อาจจะไม่ได้ทุจริตนะคะก็โดนพ่วงเข้าไปด้วยโดยที่ค้างคาเรื่องการตรวจสอบการทำการแก้ไขปัญหาทุจริตครั้งนี้เราถือว่าเป็นการ แก้ไขแบบลูบหน้าปะจมูกทำแบบ กลับหลังหันนะคะคือมันควรจะต้องเริ่มจากการดำเนินการสอบสวนตรวจสอบดำเนินคดี แล้วค่อยปิดถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าการดำเนินการสอบสวน ตรวจสอบหรือดำเนินคดีเนี่ยมันอาจจะลูบหน้าปะจมูกมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อมีกระแส ทางสส.พเดิมชัยแฉทุจริตออกมาก็สั่งปิดไว้ก่อนจะกบหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันเกิดปัญหา นะคะ ยกเลิกแล้วเนี่ย หนึ่งก็คือปล่อยให้มีการทุจริตนะคะอย่างต่อเนื่องยาวนาน สองการยกเลิกก่อนการตรวจสอบ และก็ดำเนินคดี นะคะ และการยกเลิกก็เป็นการยกเลิกก่อนที่จะหาสถานพยาบาลมารองรับใหม่ นั้นสิ่งที่ การทุจริตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแก้ไขปัญหาก็ทำให้เกิด ปัญหาต่อประชาชนจริงๆจำนวน1ล้านคนนะคะแต่ในล็อตแรก 200,000 กว่าคนเนี่ยเขามีการจัดคลินิกหรือจัดสถานพยาบาลรองรับ ตามหลังไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า ทั้ง 800,000 หลังและ 200,000 แรกเนี่ยจะเจอปัญหาเหมือนกัน การแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยคือ1ไปจัด ยัดไปใส่สถานพยาบาลที่มีอยู่อย่างจำกัด อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็แออัดอยู่แล้วไปเพิ่ม จำนวนเอา1ล้านคนเนี่ยนะคะเอา 200,000 แรกกับ 800,000 หลังเนี่ยในท้ายที่สุดก็จะเอาไปใส่ในสถานพยาบาลที่มีอยู่ ซึ่งแออัดอยู่แล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดกับผู้ที่ขณะนี้ปัญหาที่2ก็คือเกิดปัญหากับผู้ที่ รับบริการนะคะคือประชาชนเนี่ย800,000 ถึงล้านคนเนี่ย ไม่มีหนึ่งก็คือไม่มีสถานพยาบาล นะคะต้องไปจับแพะชนแกะเอาทีหลัง อันที่สองส่วนที่จัดให้แล้วเนี่ยก็ไกลจากบ้านมากมันไม่ใช่คลินิก ชุมชนอบอุ่นใจละมันเป็นคลินิกที่ไกลมากนะคะเป็นสถานพยาบาลที่ไกลมาก ประการที่สามผู้ป่วยเรื้อรัง ที่ต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องเช่นฟอกไตนะคะ หรือแม้แต่คนที่จะคลอดบุตรเนี่ยเมื่อย้ายสถานพยาบาลเนี่ยเกิดปัญหาทันทีเพราะสถานพยาบาลใหม่นั้นที่ถูกย้ายไปก็มีคนไข้ล้นอยู่แล้ว คิวในการที่จะฟอกไตก็ดีหรือการที่จะรองรับการผ่าตัดคลอดเนี่ย ก็คิวค่อนข้างแน่นค่อนข้างเต็มอยู่แล้ว เมื่อเพิ่ม คนจำนวน 800,000 ถึง 1 ล้านคนเข้าไปในระบบเก่าเนี่ยโดยไม่มีสถานพยาบาลใหม่มารองรับเนี่ย มันก็เกิดปัญหาทันทีนะคะของคิวแทนที่จะฟอกไตวันเว้นวันคิวการฟอกไตก็ไม่ได้ เกิดปัญหากับผู้ป่วยนะคะ การให้วัคซีนของเด็กก็มีปัญหาผู้ป่วยเรื้อรังมีปัญหาอย่างหนักนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ย มันติดขัดไปถึงการส่งต่อไปสถานพยาบาลตติยภูมิขณะนี้ประชาชนร้องเรียนมาที่พรรคเพื่อไทยเป็นจำนวนมาก ดังนั้น วันนี้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเรามองว่าทั้งสองส่วนการแก้ไขปัญหาทุจริตต้องลากไปที่ต้นตอ มันมีความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างแต่ก่อนก็คือผู้บริหารของสปสช. เจ้าหน้าที่สปสช.แล้วก็ขณะนี้ก็เป็นอดีตผู้บริหารไป นะคะในการที่ทำให้เกิดการสูญเสีย งบประมาณ ในการทุจริตเนี่ยไปอย่างมากมายและไปส่งผลให้เกิดปัญหาที่สองคือปัญหาต่อผู้บริการนะคะก็คือประชาชนดังนั้นข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยในทั้งสองมิติเนี่ยอย่าง เร่งด่วนแล้วก็ถูกทิศถูกทางอย่างแรกเลยเนี่ย การที่คุณไม่ตรวจสอบไม่ดำเนินคดีแต่สั่งปิดอย่างเดียวเพื่อกลบปัญหาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะลากคนทุจริตออกมา ลงโทษได้อย่างแท้จริง นะคะ ขณะเดียวกันการทุจริตที่ รับสถานพยาบาลเฉพาะกลุ่มพรรคพวกตัวเอง3กลุ่มเท่านั้นเนี่ยเป็นปัญหา ต่อไปนี้เราเสนอว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายรายหัวควรจะเป็นสิทธิของประชาชน เช่นประชาชนอยู่ในเขตบึงกลุ่ม สปสช.ต้องรับสถานพยาบาลมากกว่า1แห่งในเขตบึงกุ่ม นะคะ ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรเพียงพอตามหลักเกณฑ์ต้องเปิดรับ ทั้งหมดนะคะและให้สิทธิในการจะไปเลือกใช้สถานพยาบาลเป็นของประชาชนผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ ไม่ใช่ไปบังคับว่า ประชาชนในกต้องไปรับ บริการปฐมภูมิที่คลินิก A อย่างเดียว ในเขตนั้นอาจจะมีคลินิก A B และ C ในกซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์เป็นเจ้าของเงินงบประมาณเป็นเจ้าของภาษี สามารถไปเลือกรับบริการที่คลินิก A B หรือ C มันจะทำให้คลินิก A B และ C นั้นเนี่ยแข่งกันให้การบริการที่ดี การทุจริตก็จะหายคุณภาพการบริการก็จะดีขึ้นอำนาจการใช้เงินอยู่ที่ ประชาชน นะคะนี่คือข้อเสนอ และ ในการทำเรื่องทุจริตอันนี้เนี่ย เป็นทุจริตที่อย่างลากอยู่ในสปสช.มานาน ก็ต้องไม่ใช่กลบปัญหาด้วยการแค่ปิดคลินิกแต่ไม่ได้เดินดำเนินคดีหรือไม่ได้สอบ ก็ต้องสอบคลินิกไหนเขาไม่ทุจริตก็ต้องปล่อยเขาคลินิกไหนที่ทุจริตนะคะแล้วร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างไรไม่ใช่อยู่แค่ระดับคลินิกมันอยู่ระดับในสปสช.ด้วยก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดออกมานะคะ ส่วนที่2ก็คือการแก้ไขปัญหาให้คน 800,000 คนถึง1ล้านคน วันนี้ถ้าเร่งเปิด คลินิกปฐมภูมิเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนผู้ที่ คัดเลือกนะคะ แล้วก็ให้สิทธิประชาชนอย่างที่ดิฉันกล่าวนั่นน่ะมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งโรงพยาบาลเอกชนและคลินิกเอกชนก็อยากที่จะเข้าโครงการถ้ามันมีการบริหารงานที่โปร่งใส แต่ ถ้าแก้อย่างที่รัฐบาลกำลังแก้ขณะนี้คือผลักคน 800,000 ถึง 1 ล้านยัดกลับเข้าไปในระบบเดิม โรงพยาบาลรัฐที่มีข้อจำกัดมี ขีดจำกัดในการบริการอยู่แล้วเพราะคนไข้ล้นอยู่แล้วเนี่ย ยัดเข้าไปอีกเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้ประชาชน 800,000 ถึง 1 ล้านคนมีหลักประกันสุขภาพนะคะแต่กลับจะผลักให้เขาเนี่ยเหมือนกับลอยแพเขาให้เขาไปตายดาบหน้ากับโรงพยาบาลที่มีความแออัดอยู่แล้วและขณะเดียวกันก็จะทำให้หมอพยาบาลและโรงพยาบาลของรัฐที่ต้องมารับภาระเพิ่มเนี่ยเขารับไม่ไหว นะคะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าเราก็จะติดตามต่อไปนะคะถึงการทุจริตนี้และการแก้ไขปัญหาแต่ขณะนี้เนี่ยต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้คน 800,000 คนโดยเร่งหาสถานพยาบาลที่มีคุณภาพเพิ่มเติมขึ้นนะคะขณะเดียวกัน ก็ การไปปิดก่อนสอบเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิดมันยิ่งทำให้ ไปลอยแพประชาชน 800,000 ถึงล้านคนนะคะต้องเร่งแก้ไขเรื่องสถานพยาบาลรองรับโดยเฉพาะผู้ป่วยเรื้อรังกำลังประสบปัญหาอย่างหนักแล้วก็ร้องเรียนมาที่พรรคเป็นจำนวนมากนะคะก็ขออนุญาตสรุปว่าในทั้งสองส่วนการแก้ไขปัญหาทุจริตก็ต้องไม่ใช่รูปหน้าปะจมูกนะคะแล้วก็ต้องให้สิทธิประชาชนในการเลือกสถานพยาบาลขณะเดียวกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของคน 800,000 ถึง 1 ล้านคนต้องเร่งแก้นะคะก็ขออนุญาต นำเรียน เบื้องต้นนะคะแล้วต่อไปมันก็จะมีเรื่องของการ บริหารบกพร่องแล้วก็การทุจริตในเนื้อหาในแอเรียอื่นอีกก็จะได้เพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะแต่เรายังตรวจสอบอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญครับ
ในปปช.คณะกรรมาธิการปปช.เนี่ยครับผมได้เสนอเรื่องให้ท่านประธานเสรีได้บรรจุแล้วนะครับแล้วก็นะครับในวันพุธที่จะถึงเนี่ยนะครับผมก็จะได้นำเสนอให้ท่านประธานเสรีได้เชิญนะครับหน่วยงานหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยครับมาให้การให้ข้อมูลต่อทางคณะกรรมาธิการปปช.ครับ
ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
ปปช.ของหน่วยงาน อ๋อครับก็ต้องเราหลังจากที่เราได้ข้อมูลใน ครับเราก็จะต้องยื่นต่อครับครับผม
ครับ
ครับขอบคุณท่านนะครับ
ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ